อ่านี่นะครับ ฟรีตามที่ผมซื้อมาอีกสองใบ อันนี้ใบที่หนึ่ง จะให้ของแถมมา อันแพ็กเกจ อันนี้มาห้าสิบบาทเปิดเล่นๆมาแล้ว ไม่ซีเรียสอะไร เปิดคำคลำไปแล้วกัน อืม อืมได้ตัวเป็นรานเจอเลย เช็ดเป็ด เย็ดเป็ด อืมมันไม่ได้ต่อเลสว่ะ อ่าต่อไปก็จะเป็นนี่ครับสามท็อปของเราแล้ว ตรูกันดีกว่า สองถึงห้า รอบแรกผมเปิดไปโคตรกากเลยพูดจากใจ กากมาก อู้เย็ดเป็ด เย็ดเป็ด โอ้โห เย็ดกูน้ำตาจะไหลเย้ย บวกห้าครับของจริงไม่อิงนิยาย เย็ดโคก ออสการ์ เย็ดเป็ดแม่งมีจริงเว้ยของฟรี อ่าเราชุบสิบโอ้โหโคตรดีใจแล้ว เย็ดเป็ดเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อือ เรามาดูกันว่าปิ้งปิ้งครับ อือเจ็ดแสนอารอนแลนนอน อะไรตอนนี้ โป่งครับผมขอฟันโดตอเลสได้ไหม บวกห้าเฮียแต่มันมีจริงนะ ขอเถอะ เป็นแพ็กเกจฟรีแล้วที่ผมใจเต้นตุ๊บๆมันเนี่ย อือหือบวกสาม โอเคครับโคตรคุ้มเลย ห้าสิบบาทเย็บเป็ด โอเคครับขอบคุณมากแต่มีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกคลิปหนึ่ง